สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำรูปภาพ รูปภาพที่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับ ให้เป็นรูปภาพสี รูปภาพสีแบบนี้ เอ้ย คล้ายๆแบบนี้สินะ ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในลักษณะของสีแบบไหนนะครับนะ ภาพขาวดำแบบเนี้ยนะครับ จะมีสีออกมาโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรมาตกแต่งให้มันยุ่งยากวุ่นวายครับนะทำเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ วิธีการทำนะก็ให้เปิด Safari หรือ Chrome หรือเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ครับเนี่ยผมเปิด Chrome ขึ้นมา อันนี้ผมทำบนมือถือนะครับทำบนมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ Image Colorizer นะครับ พิมพ์ชื่อเว็บตามนี้เลย Image Colorizer นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วตรงนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดไฟล์ภาพเข้ามา ไฟล์ภาพตรงนี้มันก็จะบอกไว้เลยว่าขนาดห้ามเกินสี่นะครับขนาดไม่เกินสี่เมกะไบต์นะครับนะขนาดภาพก็ไอไซส์ของภาพก็ สามพันคูณสามพัน นะครับ support ภาพที่เป็น เจ พี จี J นะครับ JPEG นะแล้วก็ พี เอ็น จี นะครับ support ไฟล์ภาพแบบนี้นะครับวิธีการทำก็คลิกเลือกถ้าในมือถือก็แบบนี้นะครับ ผมทำตามนี้ อันนี้ผมทำบน iPhone นะครับอ่าเอาใหม่ คลิกตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็คลิกที่คลังภาพคลังรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการทำเอาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า นี่นี่นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ อ่า ผมเลือกแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวจะผมจะเปรียบเทียบสองรูปนี้ดู อ่า เลือกหนึ่งรูป เลือกได้ทีละหลายๆรูปนะครับ ลองดูนะ ผมทำรูปเดียวก็กดเพิ่มครับ เพิ่มไปแล้วมันก็จะมีปุ่มขึ้นมา Start กับ Cancel ให้เราเลือกที่ Start นะครับ พอ Start ไปแล้วแล้วก็รอ อ่ารอปุ๊บ อ่า เนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลนะครับ ในมือถือ ในมือถือ อ่า มันจะเราจะไม่เห็นปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะ ให้เราเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะเมื่อเห็นปุ่มดาวน์โหลดแล้วเราก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลด มันก็จะเด้งไปที่อีกหน้าหนึ่งขึ้นมาให้ เนี่ยนะครับนะ ก็เป็นภาพที่เขาแต่งเติมสีให้ ก็ดูใช้ได้นะครับนะเดี๋ยวเราผมลองบันทึกไปแล้วไปเปรียบเทียบกันเนาะครับผมอ่าลองผมมาเปิดดูเอ้ยเปิดเปรียบเทียบกันดูนะครับนะเปรียบเทียบกันดูสองภาพนี้ นี่คือภาพที่มันมีสีต้นฉบับอยู่แล้วนะครับ นี่ภาพขาวดำแล้วก็ตรงนี้ภาพที่ใช้โปรแกรมเมื่อกี้ ใช้โปรแกรมเมื่อกี้ทำนะครับ เนี่ยก็ออกมาเป็นแบบนี้ สีสันที่ได้ก็พอใช้ได้นะครับ สีผิวก็โอเคพอได้ สีรถก็มาพอใกล้เคียงอยู่นะครับนะ สีเสื้อบางคนก็ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ นะถือว่า เป็นโปรแกรมฟรีๆง่ายๆนะที่สามารถทำรูปขาวดำให้เป็นรูปสีได้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า